เจ้าเป็นใคร ข้าคือมายาในทางโลกของเจ้า แต่ข้าคือกายหยาบของเจ้า ข้าคืออารมณ์ อารมณ์ของเจ้า จิต ของข้าตายไปแล้ว ข้าเข้าสู่โลกของจิตวิญญาณไปแล้ว และมันเป็นอมตะ <laughs> เจ้าไม่อาจเข้าสู่โลกแห่งจิตวิญญาณได้ การทำสมาธิเจ้าถึงขีดจำกัดแล้ว มันไม่ไปไกลกว่านั้นอีกแล้ว จะผูกมัดข้าไม่ได้ <laughs> ข้าจะเป็นอิสระจากตัวเจ้า ไม่ใช่ในการหันหน้าหนีข้า ความต้องการโทสะปรารถนา โลภและกิเลส คือสิ่งที่ข้าสร้างขึ้นจะต้องสู้กับข้าก่อน ไม่ การต่อสู้ให้พลังแก่อารมณ์ และอารมณ์เหล่านี้นั้น จะขังเราอยู่ในโลกเพ้อฝัน ข้าจะไปให้พ้นจากบ่วงกรรม เป็นไปไม่ได้ ไปที่ที่กรรมแต่ต้องข้าไม่ได้ ไปที่ที่มายาจับข้าไม่ได้ ไปที่ที่ความเสน่หามัดข้าไม่ได้